เห็ด เห็ดผึ้งเนย ดอกใหญ่ เขาเริ่มที่จะบานแล้วเนาะ ดอกใหญ่ๆ เห็ดตรงนี้ดอกใหญ่ เนี่ยเริ่มที่จะบานแล้วเนี่ย ดูสิเนี่ย เนี่ย ดูสิ เขาเริ่มที่จะบานแล้ว เนี่ย สองสามดอกอยู่ด้วยกันเนี่ย เห็ดผึ้งเนยเขาจะขึ้นอย่างนี้แหละ เริ่มบาน สอง นี่อีกดอกหนึ่ง สี่ดอกนั่นนะ ปีนี้เยอะเยอะเห็ดผึ้งเนยออกเยอะปีนี้ ตรงนี้ข้างสวน วันนี้ใส่ ใส่ถุงมือนะวันนี้ เนี่ยดูสิ นี่ก็ใช่นะเนี่ย เนี่ย ใช่หมดเลยนะเนี่ย เนี่ย นี่ก็ใช่เนาะ แต่เขาบานแล้วแหละเนี่ย นี่อีกดอกหนึ่ง เขาเริ่มที่จะบานแล้วเนาะ นี่อย่างงี้ ดูสิ พาดู เขาบานแล้ว นี่ก็ใช่นะ นี่ วันก่อนเราไม่ได้ ดูนิดๆหน่อยๆตรงนี้ เราจะเดินลงไปข้างล่างอ่ะ นี่ ดูสิ นี่ดอกนี้กำลังสวยเลย เขาเริ่มบานแล้ว เห็ดผึ้ง ดูตัวทาก แทะ นี่ก็เป็นเห็ดอีกอย่างหนึ่งนะ ปีที่แล้วก็เจอนะตรงนี้ เห็ด ตัวนี้เป็นเห็ดคล้ายๆเห็ด ไอ้นั่นอะเห็ดเอ่อ oyster เนี่ย เห็นไหม oyster นั่นแหละ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยข้างบน โอ้กำลังขึ้น เขากำลังขึ้นเนี่ย อืม เขากำลังขึ้น โอ้ เนี่ย นะ เนี่ยเขากำลังขึ้น โอ้ เราเพิ่ง เมื่อวานก่อนเราก็มาเดินอยู่นะเนี่ย เห็นไหม นะ แสดงว่ากวางไม่มา กวางไม่มาแถวเนี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ย เขากำลังขึ้นเนี่ย ปีที่แล้วเราก็เห็น เนี่ย จะขึ้นลามขึ้นไปตาม กิ่งไม้เนี่ย เราจะเดินลงไปหาไอ้นั่นน่ะ หา หาไอ้นั่นสักหน่อยหนึ่งหา ดูควายไบซัน เผื่อเขาอยู่แถวนี้เนาะเนี่ย แล้วก็ ปีที่แล้วก็ออกตรงเนี้ย ปีนี้แสดงว่ากวางไม่มา เนี่ยเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยข้างล่างก็มี น่ะ เนี่ยกวางกินอยู่นะวันนี้เขากำลังออก เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้ อีกสองสามวันมาดูต่อ เนี่ย ยาวไปเลยนะ ตามแล้วนะ ตามมัน ยาวไป นี่ก็เป็นเห็ดผึ้งเนยนะ เนี่ยเห็ดผึ้งเนย ไม่รู้ว่า ดูฝั่งนี้ไม่ค่อยได้เดินมาหา ดูสิ บานหมด เห็ดผึ้ง บานหมดไม่ค่อยได้เดินมาฝั่งนี้ เนี่ย ใช่หมดเลย ดูสิ บานหมด อย่างเงี้ย เนี่ย ดอกหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพาดูข้างล่าง มันอีกดอกหนึ่งนู่นอีกดอกหนึ่งข้างบนเนาะ นี่ดูตรงนี้ก็เหมือนกันนี่ดูสิบานหมดเลยดู เป็นเห็ดผึ้งแหละเห็ดผึ้งเนย เนี่ย ตรงนู้นก็ใช่นู่น มันเต็มเลย ตรงนี้ก็ใช่นี่ดูสิ โอ้ยบานหมดเลย น่าเสียดายจัง ไม่ได้ไม่ได้มาฝั่งนี้นี่ดูสิ ดูดู บานหมดเลย เสียดายนู่นน่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย ดูเขาขึ้น ปีนี้เยอะมากเห็ดผึ้งเนยอ่ะ ปีนี้เยอะดูสิดูเขาขึ้น แต่ว่าเขาบานหมดแล้วอ่ะ ดู นู่นก็ใช่ ดูสิเนี่ยนี่ก็ใช่ดูสินะ เราหาอยู่อีกฝั่งหนึ่งไง เราไม่ได้ข้ามมาฝั่งนี้นี่ดูสิเต็มไปหมดเลยโอ้ยเสียดาย นี่ เสียดาย นู้นเราหาอยู่ฝั่งโน้นนู่น ฝั่งสระฝั่งโน้น เราไม่ได้ข้ามมาฝั่งนี้นี่ดูสินู่นนะ เยอะแยะเลย และปีนี้ออกเยอะมากอะ่ะเนี่ย เนี่ย บานหมด นั่น โอ้ ไม่ได้มาฝั่งนี้ปีนี้ ไม่ได้มาเลาะเลย นี่เราไม่ได้เลาะฝั่งนี้ เราเลาะอยู่ฝั่งหนึ่งนะ เนี่ยฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้ใกล้นะ ติดบ้านเลยนะเนี่ย แต่เราไม่ค่อยได้มาเลาะเฉยเนี่ย ดูสิเนี่ยมีแต่เห็ดนะเนี่ย เห็ดผึ้งเนย อย่างนี้เนี่ย นี่ นี่เนยตัวนี้เนย ดูแต่ตัวนี้เป็นอะไรไม่รู้ ตัวนี้ก็เน่าแล้วเหมือนกัน บานละ ตัวนี้บานแล้วเนี่ย เห็ดตัวนี้ ไม่แน่ใจเป็นเห็ดอะไร หาอีกแป๊บหนึ่งก่อน มันบานหมดแล้ว โอ้ เสียดายเลย เนี่ยเราไม่ได้มาเลาะนี่มันก็อยู่บ้านนี่แหละอยู่ติดบ้านนี่แหละ เราไปเลาะอยู่แต่ฝั่งโน้นเราไม่ได้มาเลาะฝั่งนี้ นี่ บานหมด โอเค ตัวนี้ยังสวยอยู่นะนี่ ถ้าตัวไหนสวยแล้วก็เก็บเนาะ ยังสวยเลยนะนี่ นี่ ดอก ดอกสวย เริ่มที่จะบาน อยากมาหาดูเห็ดกุ้งไง จะไปตำแจ่วตำป่น ไม่มีเนี่ย ดอกสวยๆเห็ดผึ้ง ดูสินั่นนะ โอ้โหขาเขาดูสิ ขาใหญ่เชียว อุ้ย เห็ด ดูสินะนะ อืม ดูนะนะดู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  ดูเนี่ย สวยๆเลยโอ้โห บานหมดดูสิ เนี่ย ไอเราไม่ได้เข้านี่ เราไม่ได้เข้าฝั่งนี้สักทีหนึ่งนี่โอ้โหดอก สวยเชียว นี่เห็นไหม ดอกสวยๆดูสิเนี่ย ใช่หมดเลยเนี่ยเนี่ย เขาแต่เขาเริ่มที่จะบานอุ้ย ดูสินั่นดอกเขา อย่างนี้เห็ด เนี่ย เป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง นี่ นี่ดอกนี้ แก่แล้ว เป็นเห็ดผึ้งนะนี่ อย่างนี้นี่ ดูสิหนูนะ ดูเขาบานหมดดูสิ ใช่นะเนี่ย บานหมดดูสิสองดอกสามดอก สี่ดอกห้าดอกดูสิ เนี่ย โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆบานหมด มาช้าไปเห็นเธอช้าไป อย่างเงี้ยเนี่ยดูสิน่ะนะ บานหมด เนี่ย จะมาเลาะดูเห็ดกุ้งไม่มีเห็ดดินขาวอ่ะ เห็ดพวกเห็ดดินขาวเห็ดเอ่อ ดูสินู่นใช่หมดเลยนะ เห็ดกุ้งปีนี้เห็ดโอ้ยเห็ดดิน เห็ดไอ้นั่นออกเยอะมาก แต่บานหมดแล้วไม่ได้เข้ามาสักทีนึงตรงนี้ เนี่ย ดูสิ ใช่หมดเลยดู ออกทีหนึ่ง เนี่ยอย่างงี้ แต่เขาบานแล้วอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาบานแล้วดูสิ สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ ไม่เก็บไว้เมื่อกี้ นี่ดูสิ เห็ดกุ้งนะเนี่ยโอ้ไม่ใช่ตัวนี้เห็ดเป็นเห็ดผึ้งเนี่ย ดู ดูตัวนี้ ยังสวยเลย บาน ดูเห็ดข้างในนู่นนะ ข้างในก็เห็ดนั่นนะ ดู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  โน่น โห เดี๋ยวพาเข้าไปดูฝั่งทางนี้ เป็นเห็ดแต่เห็ดตัวนี้กินไม่ได้หรอก พาดู มันกินไม่ได้ เราไปดูแล้ว เนี่ย นี่ ดูสินู่นนะ นู่น ใช่หมดเลย แล้วก็มาตัวนี้ดู เต็มเลยนั่น โอ้โหนู่น ดูสิออกเต็มเลยนั่น เห็ดคอนสนนี่แหละแต่เป็นแบบ เป็นแบบ ที่ แบบที่กินไม่ได้อ่ะดูสิเต็มเลยนู่นนะ